สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูการทำงานในฟาร์มแกะนะคะ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากมาทำงานออสเตรเลียจะได้ดูว่าการทำงานกับฝรั่งการทำงานในฟาร์ม มันเหนื่อยไหมงานหนักไหมนะคะ ดูเป็นแนวทางไว้นะคะ เดี๋ยวถ้า ยังไงแล้วก็จะได้ประกอบกับการการตัดสินใจของเพื่อนๆว่าจะเลือกทำงานที่ฟาร์มแกะหรือว่าฟาร์มผลไม้ฟาร์มผักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือเราย้ายแกะเข้าไปเอ่อ ใน คอกแล้วก็จะแยกแม่กับลูกนะคะ แยกแม่กับลูกออกแล้วก็จะทำการกรอกยาฆ่าพยาธิให้แม่กับลูกแล้วก็ลูกจะฉีดวัคซีนแล้วก็ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ mark นะคะใส่ ear tag ใส่ต่างหูให้แกะค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ ฉีดวัคซีนให้ลูกแกะทีหลังนะคะ จริงๆวันนี้น่ะเราต้องการคนทำงานช่วยนะคะแต่ไม่มีนะคะงานนี้ต้องใช้คนสองสามคนนะคะแต่ว่า ไม่มีไม่มีคนงานนะคะก็เลยต้องทำกันเองสองคนค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือตอนนี้แฟน ประตูที่เปิดปิดแยกแกะนะคะ เปิดไม่ได้ค่ะหญ้ามันเกิดมา ยาวแล้วก็ กั้นประตู ที่เราจะ เปิดปิดนะคะก็เลยต้องต้องเข็นไอ้ต้องไอ้ ขุดออกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทำงานกับฝรั่งก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่าเป็นงานหนักไหม แต่ถ้าเป็นงานฟาร์มงานฟาร์มผักก็จะเก็บผักทั้งวันนะคะ ถึงว่า ฝนตกแดดออกก็ต้องทำนะคะเหมือนกันค่ะ แต่งานงานไอ งานฟาร์มนะคะถ้าฝนตกเราก็จะไม่ค่อยได้ทำนะคะแต่แต่ถ้า ฟาร์มแกะนะคะเราจะไม่ค่อยทำช่วงฝนตกแต่ถ้าเป็นงาน เก็บผักนะคะฝนตกยังไงเขาก็ต้องทำนะคะ อันนี้คือตอนนี้ไปไล่จับลูกแกะที่มันหลุดไปกับแม่นะคะมีตัวหนึ่งค่ะดูวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะ ดูค่ะ <laughs> ตอนนี้ที่แฟนไปช่วยคือโดนลูกแกะวิ่งชนนะคะ คือวิ่งชนแบบประจันหน้าเลยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ประสานงาใช่ไหม เออ แฟนต้องไปช่วยจับออกนะคะ งานส่วนมากนะคะ ในฟาร์มแกะก็คือจะให้อาหารแกะ อันนี้ม้าแกะนี่ก็จะเป็นมีทำแค่ปีละครั้งนะคะ ทำม้าแกะแค่ปีละครั้ง แล้วก็จะมีตัดขนแกะอะไรอย่างนี้ ตัดขนแกะเราก็จะจ้าง จ้างทีมงานที่เขาทำเป็น เป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า คอนแทค นะคะ จ้างให้เขามาทำเข้ามาเป็นทีม เราก็ไม่ต้องช่วยอะไรเขามาก แต่ว่าถ้าเป็นช่วงไหนที่เราแค่ทำกลุ่มเล็กๆ คนตัดขนก็จะมาแค่คนสองคน แล้วเขาก็จะไม่มีคนช่วย ช่วยจับ เราก็จะต้องเข้าไปช่วยเขาเก็บเขาจับในโรง โรงตัดขนนะคะ เนี่ยค่ะ งาน งานที่เราต้องทำจริงๆใน ในฟาร์มแกะนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า ถ้าทุกคนจะถามว่างานมันหนักไหม คิดว่างานทุกอย่างงานก็หนักนะคะ มันทำหนัก วันที่ทำหนักมั่ง วันที่ทำงานเบามั่ง สลับกันไปนะคะ ถ้าเหมือนวันนี้เราทำหนักมากๆแล้ว เหนื่อย พรุ่งนี้เราก็จะเลือกทำงานที่มันสบายขึ้นนะคะ เบาขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือแม่แกะนะคะ เขาก็รู้ว่าเขาจะไปไหนมาไหน เขาก็เดินตามกันไปเอง ง่ายๆค่ะทำงานฟาร์มแกะนี่สี่ปีครึ่งแล้วนะคะทุกคน มาร์กแกะเองทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้เราจะจ้างคนมาช่วย ช่วยมาร์กนะคะ กำลังหาคนอยู่ค่ะ เพราะปีนี้เยอะจริงๆค่ะ ปีนี้ ลูกแกะพัน พันแปดร้อยตัว ทำเองไม่ไหวค่ะ เหนื่อยค่ะ สองคนดูค่ะจะให้ทุกคนดู ดูลูกแกะเวลาเขาแยกออกไปฝั่งนู้นแล้วนะคะค่ะ แล้วก็เรื่องวีซ่านะคะทุกคน อ่า ตอนนี้ มันยังเงียบๆอยู่นะคะ ยังไม่มีข่าวออกมาจาก รัฐบาลจากอะไรเลยค่ะ ยังเงียบอยู่เลยก็เลยยังไม่ได้อัปเดตวีซ่าให้เพื่อนๆนะคะ แต่รับรองว่าถ้า มีข่าวออกมา จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆทันทีเลยค่ะ วันต่อวันเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับวันนี้ถ้ายังไม่มีมันยังไม่มีข่าววีซ่าออกมาก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปอื่นๆ รอไปก่อนนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเพื่อจะได้มีกำลังใจทำทำงานทำคลิปต่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่าค่ะ เนี่ยค่ะก็ทำทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ แต่ว่า ของเราก็จะมีหยวนหยวนหน่อยนะคะ เราจะไม่ได้ทำงานงานแบบซีเรียสเพราะ เราเป็นฟาร์มเราเองนะคะ เป็นฟาร์มเราเองแล้วก็แต่ถ้าทุกคนไปทำกับบอสที่เป็นฟาร์มใหญ่จริงๆ ก็คงต้องทำแบบ เป็นทางการแบบซีเรียสกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ของเราก็แต่งานงานที่เป็นงานตัวเอง ทุกคนก็จะรู้ว่าถ้าเราทำงานของตัวเองเราก็ต้อง พยายามให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ ฝืนตัวเองทำอะทำทำให้เสร็จเร็วๆ บางทีทำกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า หกโมงเย็นก็ยังไม่หยุดอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วออสเตรเลียทุกคนรู้ไหมคะ ถ้าเป็นหน้าร้อน สองทุ่มครึ่ง ยังไม่มืดนะคะ ยังมีแสงพระอาทิตย์อยู่ค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วว่าการทำงานแบบนี้เป็นยังไง เพื่อนๆคิดยังไงมั่งคะ ยังจะอยากมาทำงานฟาร์มแกะอยู่ไหมอ่าทำงานฟาร์ม แต่เอาไว้วันหลังนะคะ เดี๋ยวจะไปทำถ่ายทำอ่าฟาร์มผัก ให้ ที่จริงอ่ะ จากที่บ้านไปฟาร์มผักประมาณขับรถยี่สิบนาทีนะคะ เขาก็รับคนงานเรื่อยๆ แต่แฟนไม่ให้ไป แต่ตัวเองอ่ะอยากไปลองทำงานฟาร์มผักดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะคะ มีเพื่อนที่ทำงานฟาร์มผักด้วย เพื่อนที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนเพื่อนที่เอ่อ อืม เป็นคนอินเดียนะคะ ทุกคน แฟนแฟนของคนเพื่อนที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน เป็นคนอินเดีย มาทำงานอยู่ฟาร์มวัวนะคะ วัวนม ได้สิบสามปีค่ะ ตอนนี้รู้ไหมว่าเกิดอะไร ตอนนี้เขาเป็นหุ้นส่วนของฟาร์มที่เขาเคยทำงานแล้วค่ะ ดูสิคะ สิบสามปีผ่านไป แล้วก็ เป็น เป็นคนของพลเป็นพลเมืองของออสเตรเลียไปแล้ว แล้วเขาก็กลับไปแต่งงานกับผู้หญิงที่บ้านเขานะคะ ที่เป็นเพื่อนที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยกันตอนนี้ Come on.
เอ้า how come they get in there? ค่ะ ทุกคนคะมาดูค่ะว่าเรามีอะไรมั่ง อันนี้ข้างหน้าคือวัคซีนนะคะ วัคซีนตัวนี้หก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  งงหกอย่างนะคะ six in one นะคะ แล้วข้างหลัง ข้างหลังอีก ข้างหลังคือยาฆ่าพยาธินะคะกรอกไปพร้อมกันค่ะ แล้วอันนี้ อันนี้ก็คือยาอืมยาชานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมาร์กเราจะตอนเขาไปในตัวนะคะแล้วอันนี้เป็นยาชาไม่ให้เขาเจ็บ แล้วอันนี้คือ ear tag อันนี้คือใส่ตั้งต่างหูให้เขานะคะ ใส่กับครีม อันนี้แล้วก็ใส่หนีบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ก็จะเจ็บเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บนานนะคะ เหมือนเหมือนคนเราอ่าเจาะหูปกติค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน นึกว่าตัวเองจะไปออกสงครามนะคะ เยอะอุปกรณ์เยอะเกิน <laughs> โอเคค่ะ มาดูกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จะพาทุกคนมาดูการมาร์กแกะนะคะ เริ่มแรกเราก็จะฉีดวัคซีนก่อนค่ะ หลังจากเราฉีดวัคซีนให้เขาแล้วเราก็จะกรอกยาฆ่าพยาธินะคะ กรอกยาฆ่าพยาธิเสร็จแล้วก็จะใส่ ear tag ค่ะ ear tag สีเหลืองคือนับจำนวนนะคะ อ่า สีน้ำเงินคือบอกว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์เนื้อหรือพันธุ์ขนนะคะ อันนี้สำหรับตัวผู้นะคะ เราจะใส่สีเหลืองหูซ้าย เอ้ยหูขวา แล้วก็สีน้ำเงินหูซ้ายนะคะ เพื่อจะบอกด้วยว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้เราก็จะเอ่อทำการรัดรัดหนังยางที่หางกับหางเขานะคะ เพื่อให้หางเขาสั้นลง เพราะว่าไม่งั้นเขาจะมีปัญหาในหน้าร้อนก็คือ fly stuck ก็คือติด ติดอ่าติดอึเขานะคะ แล้วก็สกปรก แล้วก็ fly stuck กินเข้าไปเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหามากๆ ทุกคนต้องทำ ทุกฟาร์มต้องทำนะคะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็จะตอนเขานะคะ เพราะว่า เอ่อ เรา เราจำเป็นต้องตอนนะคะ เราไม่ต้องการให้แกะ เพราะว่าแกะ แกะทุกตัวในฝูงเป็นพี่น้องกันนะคะ เกือบทั้งหมดจะส่วนมากเป็นพี่น้องกัน เราไม่ต้องการให้พี่น้องทำ ทำกันท้องนะคะ คุณเหมือนถ้าเป็นคนก็จะทำให้คนคนนั้นพี่น้องถ้าท้องก็จะทำให้ลูกสมองไม่ดีนะคะ โง่เหมือนเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรประมาณนี้ไปเลยนะคะ กับสัตว์ก็เหมือนกันค่ะ เรา เราเชื่อว่าถ้า ถ้าสายเลือดเดียวกันท้องด้วยกันก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องทำการ ป้องกันค่ะ ก็คือทำการตอนไว้ก่อน ทุกทุกตัวนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกฟาร์มก็จะทำอย่างนี้นะคะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะทำทุกตัวนะคะ จนครบทั้งหมดพัน น่าจะพันหกร้อยตัวนะคะ ลูกแกะปีนี้ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาอัปเดต วีซ่าเกษตรกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววีซ่าเกษตรออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ได้ยินข่าวว่ามันจะมีแล้วยังไง ฝากทุกคนกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อีกทีคลิปหน้ากับวีซ่าเกษตรเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
The medicine not get in on not get on him. You tell me to don't hold.